ต่อไปเราจะเข้า park กันแล้ว
ทุกมุมมันถ่ายรูปได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานั่งที่ตั้งกวนสุดกุกนะคะ ไม่ยังออกไป
ว้าวเหมือนอยู่ในเมืองหิมะ เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ คอนเฟก
Yummy.
เอาไม่เหมือนกันหรอ
ไม่มีซอส
ไม่มีจ้ะ
เอาช้อนอะไร แต่
เราไปหาลิฟต์
เรื่องนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย เดินไปเลยลูกก้าวไปเลย สโนไวท์เห็นข้างแล้ว แบกกันเหรอ
นี่ทางนี้
เรารอลิฟต์ไป สถานีรถไฟ โอเคไป
เดี๋ยวเราต้องไปเช็ค
เอากระเป๋าไปเก็บ
เอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมก่อน โอเคไหม
ไปเล่นก็เล่นนะ
เราต้องไปติดบัตรก่อนติดบัตรคือขึ้นลิฟต์มาแล้วก็จะ เจอทางเข้าเลย
บน
เดินไปเลย เดินไปเดินไปนี่นะคะสวนสนุกเขาจะเปิดตอน 10:30ใส่หูทันทีพร้อมไหมคะ
โอเค
อ๋อความฝันวัยเด็กโอ้ยบรรยากาศคือน่ารักมาก sorry บรรยากาศคือดีมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมกันก่อนนะจ๊ะ park เขาจะเปิดตอน 10:30 ถ้าเกิดว่ามีใครซื้อบัตรแบบ fast tag ก่อนก็คือซื้อบัตร
เข้าไปดู park ข้างใน
ถ้าเกิดใครซื้อบัตรแบบเข้าก่อนน่ะเขาจะได้เข้าก่อน 1 ชั่วโมงนะคะ
อ๋อดิสนีย์รีสอร์ท shuttle bus โซน A A1 ถึง A7
อ๋อเขาไม่
นู่นตรงไปก่อนเลย เราไป shuttle bus ไปโรงแรมก่อน
อ๋อใส่หูแล้วน่ารัก เข้ามากเลยเข้ามากเลยดิสนีย์แลนด์ต้องใส่หู <laughs>
ไป Good morning.
วันนี้
ตรงไปตรงไป
หนูไม่เคยนั่งรถเมล์
สามารถมาเก็บกระเป๋ากันก่อนได้
ใช่
เพราะว่าโรงแรมยังไม่พร้อมนะจ๊ะ
เอากระเป๋าไปฝากแล้วตอนเช็คอินก็บอกเบอร์ห้องที่ front เดี๋ยวเขาเอาไปฝากที่นั่นได้เลย แล้วก็ไปเที่ยวเลยทีนี้ไป
เขาเอากระเป๋ามาฝากแล้วเราก็ไปเล่นได้เลย กลับมาแล้วค่อยมาเช็คอิน แล้วก็ให้เขาเอากระเป๋าส่งที่ห้องนะคะ สะดวก ต่อไปจะเข้า park กันแล้ว อ๋อ ใส่หูกันทั้งเซตเลย <chuckles> แม่ ตอนนี้เราจะเข้าไปใน park กัน แต่เรามาตั้งใจมา2วัน เพราะว่า เรารู้สึกว่า1วันเราน่าจะเก็บไม่หมด เพราะว่าเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูเชิงก่อนวันแรกว่ามีอะไรที่เราจะต้องมาเก็บพรุ่งนี้จริงจังอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีโซนแบบ VIP แล้วก็มีโซนที่เป็นแบบ เข้าก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย มี หลาย option นะคะ ขึ้นกับสถานการณ์ของเราว่าเราอยากได้แบบไหน ใครที่อินดิสนีย์ต้อง love แน่นอนค่ะ เพราะว่า มันคือ character ที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
จองผ่านกุ๊กมา4ใบ
เราจองมา4ใบผ่านกรุ๊ป
ได้ราคาพิเศษด้วย
แล้วเราก็ซื้อ2วันก็จะได้ราคาลดไปอีก
ตกวันละ1,900สำหรับผู้ใหญ่
ซึ่งถูกกว่ามาซื้อหน้างาน หน้า park อีกนะคะ ถ้ารถเข็นแบบ อันใหญ่
Kids food children food ไป
Let's go let's go
Let's go
นี่คือกำลังรอคิวเข้านะคะ
บัตร2วัน 3,900
ต่อคน
ต่อคนเห็นไหมถ้าเกิดซื้อที่ดิสนีย์มันจะประมาณ 5,000
ใครที่มาสวนสนุกนะคะ แนะนำให้โหลด แอป Disneyland ของฮ่องกงไว้เลย มันจะสามารถดูได้เลยว่า
ในของเรา
แต่ละเครื่องเล่นรอคิวนานเท่าไหร่
ของ เนี่ยมันจะบอกว่าอย่างเงี้ย minimal wait 5 นาที นะตอนนี้นะ wait 5 นาที Zone of Frozen wait 20 นาที wait 30 นาที
เอไปลูก ปึ๊บ โอเค
โอเค โอ้โหคริสต์มาสยักษ์
โอ้
เนี่ยไม่ต้องจับ
ซุปเปอร์คน
ทุกมุมมันถ่ายรูปได้หมดเลย
คนเยอะ มากจริงๆ เป็นช่วงแบบ หน้าเย็นแบบอากาศดีด้วยคนเยอะมาก เรามาแวะที่โซน Tomorrowland ก่อนนะคะ นี่มีกัปตันอเมริกา
หนูจะเล่นอะไรหนูต้องรอ
ว้าว มืดมากเลย นี่หนึ่งอัน เสร็จแล้ว
就係斯格大樓，呢座高科技史達先生，Hydra 想偷走大樓嘅研發能量，即刻翻去科技展。
ถ่ายรูปอยู่ ไง
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
หมายว่าตอนมาถึงสัตว์ประหลาดดีน่า
มาไป Ant-Man and the Wasp กัน
ไปโซน Ant-Man นะคะ เราต้องเอารถเข็นไว้ข้างนอกนะ Ant-Man
ก่อน
ก่อน
Spaceships are only part of it.
เข้าไปได้เรื่อยๆเหรอ
เข้ามาได้เรื่อยๆเลยเนี่ย
ดูนะเราจะไปถูก ระวังระวัง
หนูชอบมาก
ซื้อไว้ เรียก
You guys are like, pew, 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 pew. Zoe was all like, yeah, oh, someone stop.
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว อันนี้อยู่ในโซน เราอยู่ในโซน Tomorrow เราไปเล่นโซนนี้ให้หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปโซนอื่นกันต่อ คนเยอะมากแบบมากเดี๋ยวเราไปต่อคิวเล่นอันนี้กัน น่าเล่นมาก
มาก็มาก็บ๊ายบาย
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว ขึ้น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 
ขึ้นขึ้น
ขึ้นโอเคโอ้ เอาพอก่อนพอก่อน อ่ะลงนิดนึงลงลงไปลงลงลง
เด้ดิ
หนูไม่ได้ทำนะสนุกมากเลยค่ะ
มึนไหมมึนหัวไหม
ไม่มึนเลย
ไม่มึนเลยอ๋อ Small World
เรา
20 นาที
เดินก่อนเดินก่อนไม่มา
เป็นอะไร
มันต้องไปลอยข้างในอีก เหมือน Ant-Man ไอเหมือนไอรอนแมนอ่ะ
พักก่อนโอ้ถึงแล้วเหรอ
นี่เป็นเมืองโซนของเมืองเอเลนชาวเมืองเอเลนเดลแล้วนะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ คืออะไรก็ตาม
เออข้างบนข้างบนข้างบนอ๋อนาฬิกาเอลซ่า
ว้าว
นี่อันนาหรือเอลซ่าเนี่ย
อันนะ
นี่อันนาใช่ไหม
ยังไปคุย
เจ๊หาน้องไปด้วย อันนี้จะเป็น Dumbo Flying Elephant ทางนี้เราจะมา รอเล่นต่อคิวเล่นม้าหมุนกันค่ะ อันนี้คือโซน Fairy Tale Forest
ใช่ปะคราวไหม
หมุนได้ได้ดูหมุนได้ อันนั้นคือผมราพันเซล โอ้ปราสาทเจ้าหญิง โอ้ยน่ารัก อ๋อ Mermaid เหรอ อ๋อนี่มันอาณาจักรใต้น้ำ Toy Story Land
เจ้พาราชุดพาราชุด
เรื่องของเล่น มันโดดร่มไหม RC Racing นะคะ เป็นไงกระดึ๊บกระดึ๊บเหมือนหนอนเลย เริ่มเร็ว ใช่ไหม ตอนแรกจะแบบ boring boring อะไร เคียงเคียงแล้ว โอเค
อ๋อเห็นแครปไหมเจ้าแครป ธรรมาทอ
อ๋อมาทอ
ธรรมาทอเห็นธรรมาทอไหม
อ๋อ Special Wondrous Blue คนเต็มเลย
นี่เรามาก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เป็น theater ฝั่งนี้
ใช่ไหม
揾到啦！
好嘢啊，米奇！成個雪人喺齊度咯。
好啦，朋友仔，好快就返到你嘅世界㗎啦！
แครอท แอเรีย
I wanna be where the people are. I wanna see 'em dancing.
Let it go, let it go, and I'll rise like the break of dawn. Let it go, let it go, and that perfect girl is gone. Here I
翻嚟啊，你個 pat pat！
喂，高飛，你搞得掂啊嘛？
再見啦，老友記。
走啦，咁多位，拜拜。
อ๋อ คิวมันอยู่ข้างใน
อันนี้อยู่โซน Small World อ่ะเข้าไปเลย
นั่งสี่คน
ก้าวเข้าไปเลยใช่ใช่ก้าวเข้าไปดีนะ
เขาบอกว่ามีเอลซ่า
อ๋อบอกมีเอลซ่าไม่เห็น small เลยใช่ไหม
อ๋อนี่ไง
เอลซ่า
ว้าว โอ้ยน่ารัก ว้าวข้างบนก็มี
เกียงซินเดอเรลล่า
อ๋ออลาดิน จระเข้ โอ้ ใส่ตูดด้วยอะ
หมีกับเจ้ไปต่อแถวไอ้นี่เลยนะ Wondering Sliding Sled เลยนะ
อันนี้ เจ๊หันหน้ามา เจ๊
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานั่งที่ตั้งวัวสวนสุขนะคะ
โอเคค่ะ
ไปกันบ๊ายบาย
กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะ
ไม่ยังออกไป
เสร็จแล้วลูก เก่งมาก เป็นไงลูก สนุกไหม ชวนนี้หน่อย สนุกไหมเมื่อกี้ พรุ่งนี้ไม่ได้อีกไหม
เล่นอีกจีแม่ต้องเล่นด้วย
โอเคนี่ดูปราสาทเอลซ่า ว้าวต้องไปอยู่ตรงนั้นเด็กๆอยู่ตรงนั้นถ่ายรูปสวยอ๋อสวยสวยสวย นี่ไงม้า น่าจะอันนี้นะ
Jungle River Cruise ปะ
Welcome to the world famous Jungle River Cruise. Enjoy your adventure on the Jungle River Cruise today. And we warn you, you may get wet.
อ๋อนี่ไงบ้านทาซาน
河流之旅玩得開心，仲有小心啲。
好啦，可以坐埋中間到中間就唔會弄受傷啊！Welcome on board and welcome to the Jungle River Cruise. My name is Athena and I will be your skipper for today.
No,
唔好噴水啦！你講完之後即刻噴水啦，係咪先？
เปียกเปียกเปียก
見唔見到佢啲皮都巢晒啦？係啊，
หมดน้ำนะ
因為咧佢沖咗3日3夜啊。如果唔想好似佢咁樣嘅話咧，就可以學下。如果唔係咧，我唔想你咬你一啖嘅話咧，我哋就玩
นี่แบบนี้ก็มี
วันนี้วันนี้
完㗎啦。哇！小心！哇！小心啲啊！哎呀！OK，I think it's shut up 到啦！哇！好大水啊！哇！小心啲啊！哇！最尾都好大個，越嚟越大啊！見唔見到啊？We're gonna become barbecue this time. Please, thank you. Don't worry, don't worry. It's just our ski mask that'll make your skin look flawless. 係啦，唔使擔心嚇，係令到我哋嘅皮膚變得好靚嘅
ตกใจใช่ไหม
เป็นไงล่ะ
啫，冇事嘅。佢又
พระจันทร์แบบสวยเลยอ่ะ กำลังสวยเลยพระจันทร์
เห็นปราสาทเอลซ่ายัง Frozen Throne เห็นยัง
อันนี้เหรอเราจะเข้าไอเอลซ่าไงที่เรานั่งเรือแล้วก็มีเอลซ่าอันนาขยับได้อ่ะ
เป็นตุ๊กตาเหรอ
เป็นตุ๊กตาที่เหมือนของจริงมาก
Oh no!
Anna saved her sister with an unselfish act of true love. But thought.
แล้วที่เขาโชว์มาเพียบจัง แล้ว
อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวไว้เด็กกอดแน่นๆนะ
ว้าว
หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้ตอนที่เขาเป็นคริสต์มาสหรือเปล่า
ไม่มันเกิดอันนา
โอ้ยมันเกิดอะไร
The sky will be blue, and you guys will be there too. When I finally do what frozen things do in summer.
ขนาดเราวันหนึ่งยังเก็บได้ไม่ครบเลย
แต่เขาต้องไปกันหลายวัน
แม้แต่สายใหม่
Just a few minutes, we will proudly present our nighttime spectacular, Momentous.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
5 4 3 2 1
เห็นไหม
โอ้
มันเต้นได้
As soon as time begins, we're young and then we grow. And through the trials we face, the races that we're running, we always keep. Times won't last forever, but we won't forget. Every first step, just live the moment and love the memory. Times that we turn and the times that or just can't
โอ้
See the light that shines in the sea, it's blinding. But no one knows how deep it goes.
เปลี่ยน
ไปหน้าแบบนี้ได้ไหมโอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะ
แล้วเราก็จะกลับเข้าที่พักกันนะคะ อันนั้นคือเขาไปไหนกัน
เข้าเมือง
ต้องไปดู คนเขาต่อแถวแล้วยังไม่ทันได้เปิดเลยอ่ะ